เคยเป็นกันไหมครับ เวลาดูหนังหรืออ่านนิยายจบเนี่ย ความรู้สึกมันก็มีแค่ว่า สนุกดี หรือไม่สนุกเลย แต่เคยเอะใจไหมครับว่า เอ๊ะหรือมันจะมีอะไรที่มันลึกกว่านั้นซ่อนอยู่ วันนี้แหละครับ เราจะมาลองเรียนรู้วิธีมองทะลุเรื่องราวต่างๆ ไปสู่ความหมายที่ซ่อนอยู่ข้างในกัน นั่นแหละครับคำถามตั้งต้นของเราเลยว่า เรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยมันมีค่าแค่ดี หรือไม่ดีแค่นั้นจริงๆหรอครับ ถ้าจะให้ตอบกันจริง ๆ นะครับ โอ้โห มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลย การจะเข้าใจเรื่องราวเรื่องหนึ่งให้ถึงแก่นเนี่ย มันไม่ใช่แค่การแปะป้ายว่าดีหรือไม่ดีครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาปรับความเข้าใจกันนิดนึงก่อนนะครับ พอได้ยินคำว่าวิจารณ์เนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงการจับผิด การหาข้อเสียใช่ไหมครับ แต่ในโลกของการเล่าเรื่องเนี่ยไม่ใช่เลยฮะ การวิจารณ์คือการพยายามทำความเข้าใจ คือการดำดิ่งลงไปดูว่าเรื่องราวเนี่ยมันสื่อสารอะไรกับเรา มันทำงานกับความรู้สึกนึกคิดของเรายังไง พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเครื่องมือในการค้นหาความหมาย ไม่ใช่ค้นหาข้อผิดพลาดครับ เอาล่ะ พอพูดถึงการวิเคราะห์ การตีความอะไรแบบเนี้ยอาจจะเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ มันดูยุ่งยากจังเลย แล้วเราจะทำไปทำไมกันล่ะเนี่ยคำตอบง่ายๆเลยครับ เพราะถ้าเราทำเป็นเมื่อไหร่ มันจะเปลี่ยนประสบการณ์การดูหนัง ฟังเพลง อ่านหนังสือของเราไปตลอดกาลเลยล่ะครับ เรื่องราวต่างๆ ที่เราเสพกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนัง นิยาย ซีรีส์ที่เรียกรวมๆว่าบันเทิงคดีเนี่ย หน้าที่ของมันน่ะไม่ใช่แค่ให้ความสนุกอย่างเดียวนะคะ จริงๆ แล้วมันเหมือนเป็นกระจกบานใหญ่เลย ที่พอเราส่องเข้าไป เราอาจจะได้เห็นตัวเอง เห็นสังคม หรือเห็นโลกในมุมที่เราไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยก็ได้ ทีนี้การที่เราจะชำแหละเรื่องราวออกมาดูเป็นชิ้นๆได้เนี่ย มันก็เหมือนช่างยนต์ที่ต้องมีเครื่องมือคู่ใจนั่นแหละครับ เราจะไปมือเปล่าไม่ได้ เราต้องมีกล่องเครื่องมือของเราก่อน พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเปิดกล่องเครื่องมือของนักวิจารณ์กันเลยดีกว่า มาดูกันครับว่าข้างในเนี่ยมีอะไรที่เป็นของสำคัญสำคัญบ้าง นี่เลยครับ เครื่องมือพื้นฐาน 5 ชิ้นที่ต้องมีติดตัวไว้ ไม่ว่าจะเป็นโครงเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตัวละครคนที่ทำให้เรื่องมันเดินไปข้างหน้า แก่นเรื่องที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องที่คนเขียนอยากจะบอก ฉากที่บอกว่าเรื่องเกิดที่ไหน เมื่อไหร่ และสุดท้ายคือมุมมองการเล่าเรื่อง ว่าใครกันที่เป็นคนเล่าเรื่องให้เราฟัง แค่เข้าใจ 5 อย่างนี้เนี่ย ก็เหมือนเรามีกุญแจดอกแรกแล้วครับ โอเค ตอนนี้เรามีเครื่องมือสำหรับแยกชิ้นส่วนแล้วใช่ไหมครับ แต่การมีเครื่องมืออย่างเดียวมันยังไม่พอครับ มันต้องมีไอเทมลับด้วย ไอเทมที่จะทำให้เรามองเห็นในสิ่งที่ตาเปล่ามองไม่เห็น และไอเทมนั้นก็คือ แว่นตานั่นเองครับ และนี่คือโฉมหน้าของแว่นตาสุดพิเศษ 2 อันแรกครับ ผมรับรองเลยว่าถ้าได้ลองสวมมันแล้วเนี่ย ประสบการณ์การเสพสื่อของทุกคนจะเปลี่ยนไปเลย มาดูอันแรกกันก่อน แว่นศีลธรรมครับ พอเราสวมแว่นนี้ปุ๊บเนี่ย โลกของเรื่องราวจะกลายเป็นเรื่องของความดีความชั่วทันทีเลย คำถามในหัวเราก็จะเป็น ใครเป็นคนดี ใครเป็นคนเลว เรื่องนี้สอนอะไรเรา แล้วตัวละครเนี่ยได้รับผลกรรมที่ตัวเองทำไว้ไหม ส่วนอีกอันนึงคือแว่นสังคมครับ แว่นนี้จะทำให้เรามองเรื่องราวเป็นเหมือนกระจกสะท้อนสังคมในยุคนั้นๆ เลยคำถามก็จะเปลี่ยนไปเลยครับ เป็น เอ เรื่องนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความเชื่อ ค่านิยม หรือโครงสร้างอำนาจของคนสมัยนั้นได้บ้าง เห็นไหมคะว่ามุมมองมันต่างกันคนละขั้วเลย พูดอย่างเดียวอาจจะยังไม่เห็นภาพ งั้นเรามาทดลองกันเลยดีกว่าครับ เราจะเอาเรื่องเล่าเรื่องเดียวกันเป๊ะๆเนี่ย มาลองส่องด้วยแว่นตาทั้งสองอันนี้ แล้วมาดูกันว่า ผลที่ได้มันจะต่างกันฟ้ากับเหวขนาดไหน และเคสตัวอย่างของเราในวันนี้ก็คือ นิทานพื้นบ้านที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี ศรีธนญชัยนั่นเองครับ ชายผู้ที่ขึ้นชื่อเรื่องความฉลาด แต่เป็นความฉลาดแกมโกงนะสิครับ เอาละครับ สวมแว่นอันแรกเข้าไป แว่นศีลธรรม พอมองผ่านแว่นนี้ปั๊บศรีธนญชัยนี่กลายเป็นตัวร้ายเลยนะครับ เป็นคนเจ้าเล่ห์ใช้ความฉลาดในทางที่ผิดเพื่อเอาเปรียบคนอื่น สรุปง่ายๆ คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของคนฉลาดแต่ไม่มีคุณธรรม โอเค พักไว้ก่อน ทีนี้ลองถอดแว่นศีลธรรมออก แล้วหยิบแว่นสังคมขึ้นมาสวมแทนปุ๊บ เป็นไงครับ โอ้โห ภาพเปลี่ยนไปเลยครับ ศรีธนญชัยในมุมนี้เนี่ยไม่ใช่คนเลวแล้วครับ แต่เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของคนธรรมดา เป็นตัวแทนชาวบ้านที่ต้องใช้สติปัญญาเป็นอาวุธเพียงอย่างเดียวที่มี เพื่อต่อกรกับอำนาจที่ไม่เป็นธรรมในสังคม เห็นพลังของมันหรือยังครับ นี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ของแว่นตาของนักวิจารณ์ เรื่องเดียวกันเป๊ะ ตัวละครก็คนเดียวกัน แต่พอเปลี่ยนมุมมองปุ๊บ ความหมายเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ จากตัวโกง กลายเป็นฮีโร่ของคนยากไร้ไปได้เลย แล้วที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือ ไอ้ทักษะการสวมแว่นเปลี่ยนมุมมองเนี่ย มันไม่ได้มีไว้ใช้วิเคราะห์แค่นิทานโบราณนะครับ แต่มันโคตรจะมีประโยชน์กับโลกยุคปัจจุบันของเราเลย ลองคิดดูสิครับ เวลาเราดูหนัง เราก็อาจจะใช้แว่นสังคมมองว่า เฮ้ย หนังเรื่องนี้มันสะท้อนวัฒนธรรมอะไรของเราบ้าง หรือเวลาดูซีรีส์ก็อาจจะหยิบแว่นศีลธรรมมาดูเรื่องเวรกรรมของตัวละคร ไม่เว้นแม้กระทั่งเนื้อเพลง หรือสตอรี่ในวิดีโอเกม ทั้งหมดนี้มันมีเรื่องเล่าซ่อนอยู่ รอให้เราไปขุดค้นความหมายทั้งนั้นเลยครับ พอเราฝึกใช้แว่นตาพวกนี้บ่อยๆ นะครับ มันจะ up level เราเลยจากการเป็นแค่ผู้เสพสื่อธรรมดาธรรมดาที่รับมาอย่างเดียว ให้กลายเป็นนักคิดเชิงวิพากษ์ที่สามารถอ่านเกมออก มองทะลุไปถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังได้ เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะดูหนัง ฟังเพลงหรืออ่านอะไรก็ตาม ลองหยุดถามตัวเองสักนิดหนึ่งว่า เอ ถ้าเราจะมองเรื่องนี้ให้ลึกกว่าแค่สนุกหรือไม่สนุก เราจะลองหยิบแว่นตาอันไหนมาสวมดีล่ะ